มาไหว้เจ้าพ่อเขาล้อมหมวกหมวกค่ะ มาขอพรขอโชคขอลาภกับเจ้าพ่อ ในวันนี้ค่ะ ลำดับต่อไปก็จะไป ปักธูปนะคะ แล้วก็จะจุดธูปขอโชคลาภ กับเจ้าพ่อเจ้าค่ะ ตอนนี้ก็รอเลขธูปนะคะ เลขธูป มาขอเจ้าพ่อวันนี้จะได้เลขอะไร ตอนนี้ธูปก็กำลังไหม้อยู่ ก็จะเป็นห้าสองศูนย์นะคะ ธูปวันนี้ ที่มาจุดวันนี้คือวันที่สิบเก้า กุมภาพันธ์สองห้าหกหก ที่จะออกในวันที่หนึ่งมีนาคมสองห้าหกหก ก็ได้ห้าสองศูนย์นะคะ ต่อไปก็จะไปเสี่ยงเซียมซีนะคะ เสี่ยงเซียมซีกับเจ้าพ่อ เพราะงวดที่แล้วท่านให้ หนึ่งแปดกับแปดก็คือศูนย์แปดนะคะ น้องครับ
ครับ
งวดที่แล้วพี่มาเสี่ยงเซียมซีพี่ได้หนึ่งแปด กับแปดที่นี่ ศูนย์ไม่มีอยู่แล้วเนาะเจ้าพ่อก็ให้นะ
เขาให้
แปดศูนย์ศูนย์แปดนี่ เนี่ย วันนี้ก็เลยนำผลไม้มาถวายเจ้าพ่อ
ครับ เขาให้พี่ต้องลองมันอยู่ที่ดวงของเราเลย
จ้ะ ก็เลยมาขอมาขอใหม่แต่ว่าถามว่าพี่เอาได้พี่เอาไม่ได้เนี่ย วันนี้ก็เลยจะมาขอกับเจ้าพ่อใหม่ นะคะ คนก็แวะเวียนมาเรื่อยๆนะคะ แวะเวียนมาไหว้เจ้าพ่อเรื่อยๆค่ะ ค่ะ มาจากไหนคะเนี่ย
กรุงเทพครับ
โอ้ <laughs> มาเที่ยวกัน
ครับผม มาเที่ยวครับมา
มาไหว้เจ้าพ่อด้วยเนาะ ได้สองอย่างเลย
ได้ ครับ
ค่ะ
มาจากบ้านกรูดครับแล้วก็
แม่โทรมา
อ๋ออ๋อ
ขึ้นมาครับผม
ค่ะ
เหรอ
ลำดับต่อไป เจ้าพ่อ สาธุสาธุสาธุเด้อ โจพารวยจูโจวรวันวรสุด เจ้าพ่อเจ้าขาโปรดภาย โปรดลูกโปรดหลาน ขอตัวเลขที่จะออกในวันที่ สิบวันที่หนึ่งมีนาคมสองห้าหกหกนี้ด้วยเถิดเจ้าพ่อ
ไม่รู้อะ
งวดที่แล้วลูกก็โง่ เอาไม่เอาไม่ได้เลย วันนี้มาขอเจ้าพ่อใหม่ ขอเจ้าพ่อ โปรดภัยด้วยเถิดเจ้าค่ะ สาธุ เลขสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งสองตัว สลากกินแบ่งรัฐบาลนะเจ้าค่ะ
ทำเลย
ไม้แรกนะคะ
อ๋อ
ไม้แรกที่ได้นะคะคือสองศูนย์นะคะ ไม้แรกคือได้คือสองศูนย์นะคะ ตัวหนึ่งนะเจ้าค่ะ สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะเจ้าค่ะเจ้าพ่อ ขอสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะเจ้าค่ะ
ทำอะไรครับ เขาทำอะไร
หืม ออกสองอันเลยทีนี้
อืม
ตัวเลขที่ได้ออกพร้อมกันเลยมี หนึ่งห้ากับหนึ่งแปดนะคะ ตัวเลขที่ได้คือหนึ่งห้ากับหนึ่งแปดค่ะ แล้วได้ หนึ่งแปด กับแปดก็คือศูนย์แปดแปดศูนย์นั่นเอง งวดที่แล้วนั้นถือว่าเข้านะคะ สองตัวล่างเจ้าพ่อให้สองตัวล่างงวดที่แล้ว ของที่มาแก้บนส่วนมากก็เป็นงอบเป็น เรือสำเภานะคะ ซึ่งท่านจะชอบเพราะท่านมาจากเมืองจีน ของแก้บน ที่หลากหลายอยู่ข้างหลังนั้น ก็ ก็ให้จริงๆนะคะในการมาบนบานศาลกล่าวก็ขึ้นอยู่กับบุคคล แต่ละคนนั้นด้วยค่ะ เสี่ยงเซียมซี วันนี้นะคะ ก็ได้สองศูนย์ไม้แรกแล้วก็ หนึ่งห้ากับหนึ่งแปดนะคะ ขอเจ้าพ่อวันที่ หนึ่งมีนาคมสองห้าหกหกรัฐบาลไทยนะคะ เจ้าพ่อเขาล้อมหมวกเรียกเลขธูปได้ห้าสองศูนย์นะคะ ขอให้เข้าให้โดนให้ปังนะเจ้าพ่อขอให้ดังๆนะคะ หนึ่งแปดยังคงอยู่